ท่านผู้แปรญัตติอีกท่านหนึ่งนะครับคุณณัฐวุฒิ บัวประทุมครับขอเชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ผมกับเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลได้แปรญัตติไว้ มีรายชื่อและข้อความดังปรากฏในรายงานของคณะกรรมาธิการในหน้า 97 และหน้า 98 ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับก่อนที่ผมจะลงรายละเอียดว่าผมได้แปรญัตติไว้ข้อความแบบใดประการใดซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 5 ประเด็นครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์เราใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมพูดในมาตรา 256/1 กรณีของกลยุทธ์3ก๊กเนี่ยหนักยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ผมพูดในตอน 256/1 บอกว่า ท่านอย่าคิดว่าสภาแห่งนี้จะเป็นเมืองเกงจิ๋วที่ท่านจะยืมนานก็ไม่ยอมคืน เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอด 7 ปีนั้นได้พิสูจน์อยู่แล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในสิ่งที่ผมแปรยติไว้เนี่ย ใน 5 วรรคนั้น มีทั้งสิ่งที่ขอให้มีการแก้ไข มีทั้งสิ่งที่ขอให้มีการตัดออก แล้วก็มีสิ่งที่ขอให้มีการเพิ่มเติมทั้งหมดเนี่ย5ประการด้วยกันครับ ในประการที่1ครับท่านประธานครับในมาตรา 256/15 วรรค 1 นั้น ทางพวกผมเองขอปรับเพิ่มคำว่า ให้มีการนำเสนอร่างรัฐธรรมนูญนั้นซึ่งแต่เดิมนั้นไม่มีข้อความว่าประธานรัฐสภา เข้าไปให้เห็นเป็นตัวบุคคลครับว่าการเสนอร่างรัฐธรรมนูญที่ได้มีการแก้ไขนั้นต้องมีการเสนอต่อประธานรัฐสภาครับไม่ใช่แต่เพียงการเสนอต่อสภาหรือรัฐสภาเท่านั้นเพื่อความชัดเจนว่านี่จะนำไปสู่เรื่องของการเป็นไม่ใช่นายไปรษณีย์หรอกนะครับแต่เป็นช่องทางที่เป็นตัวแทนของประชาชนในนามตัวบุคคลที่เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติในการรับเรื่องเข้ามาเพื่อดำเนินการส่งต่อแต่มิใช่การนำมาเพื่อนำมาพิจารณานั่นเป็นประเด็นที่1ครับ ในประการที่2ครับท่านประธานครับพวกผมเองมีความชัดเจนครับที่จะขอยืนยันการตัดข้อความเรื่องการให้รัฐสภาให้ความเห็นชอบ แต่ขอย้ำประเด็นไปว่าในกรณีของการรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เข้ามานั้น ให้มีการอภิปราย แสดงความคิดเห็นต่างๆ ความหมายของสภาแห่งนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับปาร์มอง แปลว่าที่แห่งการพูด ฉะนั้นในเมื่อเราได้รับฉันทามติเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเข้ามาพูดในสภาแห่งนี้ เราก็เพียงพอต่อการที่จะเป็นตัวแทนเสียงของพี่น้องประชาชนซึ่งมันมีมาตราก่อนหน้านี้ หลายมาตราที่พูดย้ำว่าร่างรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขนั้นก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการในวาระ2ต้องเปิดให้มีการรับฟังความคิดเห็นอย่างเสรีและเป็นธรรม ฉะนั้นพวกผมมั่นใจครับว่าในฐานะของตัวแทนประชาชนพวกผมสามารถสะท้อนความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนที่เลือกพวกผมมาได้ เว้นเสียแต่ว่าท่านมิใช่ตัวแทนประชาชนและท่านปิดหูปิดตาไม่เคยได้ยินเสียงของพี่น้องประชาชนที่พูดกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดๆหรือแม้กระทั่งในทางคลับเฮาส์ซึ่งมิใช่ความหมายคลับเฮาส์แบบที่ท่านคุ้นเคยหรือเข้าใจนั่นเป็นประเด็นที่2ครับ ในประการที่3ครับท่านประธานครับ พวกผมเองในเมื่อกรณีที่เราเสนอร่างรายงานฉบับเดินเข้ามานั้นบอกว่าต้องมีการลงคะแนนโดยเปิดเผยต่างๆในเมื่อเราบอกว่าไม่มีการลงคะแนน ก็ขอแต่เพียงว่าเมื่อมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นพูดคุยกันในสภาแห่งนี้แล้วเสร็จนั้น ท่านอย่าเพิ่มประตูเมืองเลยครับเอาเวลาสั้นๆได้หรือไม่ ขอเวลาสักประมาณ7วันในการที่เมื่อมีการนำเสนอมาเสร็จแล้ว ก็ให้ส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง นำไปสู่ประเด็นเรื่องของการลงประชามติ แน่นอนครับท่านประธานครับผมจำเป็นต้องพูดเลยไปว่าในฐานะที่ผมเองเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประชามติ เสียงของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกราชอาณาจักรในเรื่องของรัฐธรรมนูญนั้น เป็นเสียงที่ควรค่าแก่การเปิดให้มีการลงคะแนนประชามติทั้งในและนอกราชอาณาจักร แน่นอนครับกระบวนการเมื่อเข้าสู่สภาก็ควรที่จะต้องมีการนำเรื่องเหล่านั้นส่งไปนำไปสู่การลงประชามติให้เร็วที่สุด อย่าดึงอย่าใช้เลยครับกลศึกของท่านเนี่ยนับระยะเวลาไปมาเนี่ยมันมากมายเสียเหลือเกินนั่นเป็นประเด็นที่3ครับ ในประการที่4ครับท่านประธานครับพวกผมเองขออนุญาตที่จะมีการปรับแก้ข้อความในวรรค4ในวรรค4แต่เดิมเนี่ยนะครับก็ไปอ้างอิงเรื่องของการลงคะแนนให้ความเห็นชอบใดๆต่างๆผมห่วงนิดเดียวครับฟังท่านไปมาแต่ผมยังมั่นใจความศักดิ์สิทธิ์ของสภาแห่งนี้นะครับผมจำเป็นต้องปลดล็อกหรือเขียนเปิดช่องไว้นิดนึงว่าหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง หรือแม้กระทั่งท่านจะรากยาวไปจนกรณีที่สภาแห่งนี้ยุบสภาเสียก่อน ก็ขอให้สภาร่างรัฐธรรมนูญ ที่เป็นตัวแทนของประชาชนที่เลือกกันมา200คนที่เอาตัวเลขวันนี้ครับ จะเป็นเขตเล็กเขตใหญ่ก็ว่ากันไปนะครับถึงแม้พวกผมไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดเนี่ยทำหน้าที่ในการยกร่างจนแล้วเสร็จได้หรือไม่ไม่ได้จบไปพร้อมกับอายุของสภาผู้แทนราษฎร แต่ในเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองหรือมีความจำเป็นแบบนั้นจริงครับจนนำไปสู่การที่ไม่มีประธานรัฐสภา พรรคก้าวไกลเองก็ขอเพิ่มข้อความเป็นวรรค5ของมาตรา 256/15 ครับ ก็คือการให้มีการ ให้ประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญทำหน้าที่แทน ในการส่งร่างรัฐธรรมนูญที่เราลงแรงกันไปเนี่ยครับจนยกร่างออกมาจนสำเร็จ ก็ยังคาดหวังอยู่ว่าตัวแทนประชาชนจะได้มีส่วนในการยกร่าง เป็นคนที่เป็นกรรมาธิการยกร่างตัวจริง ไม่ใช่จิ้มเอามาชื่อเดิมๆแบบ20ปีที่แล้ว30ปีที่แล้วผม รณรงค์ธงเขียวปี 40 ชื่อคุ้นๆทั้งหลายแหล่สมัยที่ผมเรียนธรรมศาสตร์วันนี้ก็ยังเป็นชื่อคุ้นๆในการร่างรัฐธรรมนูญ ตกลงเขาร่างไม่เก่งหรือมันตกยุคครับมันถึงต้องมีการปรับแก้โดยตลอด แต่กระนั้นก็ตามครับในวรรค 5 นี้ประเด็นหลักก็คือการที่จะให้ประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้นเป็นผู้ส่งไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ดำเนินการตามวรรค 3 ทั้งหมดนั่นคือการ5ประเด็นที่ผมขอแปรยติครับแต่ในท้ายที่สุดครับคณะกรรมาธิการท่านสรุปออกมาครับมีประเด็นเดียวที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญก็คือกรณีที่บอกว่าให้สภาแห่งนี้ทำหน้าที่ในการอภิปรายโดยไม่มีการลงมติ แล้วส่งไปดำเนินการประชามติ ผมเห็นว่าหัวใจตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและยอมรับได้ครับการอภิปรายของผมนำไปสู่การไม่ติดใจในการแปรยติครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ